ชีวิตคู่รุ่งแน่ถ้าใช้1วิธีนี้ ถ้าตอนนี้คุณคือคนหนึ่งที่กำลังความรักมีขึ้นมีลงสูงมันแกว่งเหลือเกินเนาะเขารักฉันหรือเปล่าวะเขาหมดรักเราแล้วหรือเปล่าหรือว่าทะเลาะกันบ่อยๆผมมี1วิธีนะครับที่จะทำให้ความสัมพันธ์คุณกลับมาดีได้ใกล้เคียงกับเดิมเลยนั่นก็คือการสนับสนุน คุณจะต้องสนับสนุน ให้ผู้ชายหรือว่าแฟนของคุณนั้นเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นกำลังใจให้เขาเสมอผมเห็นหลายคนนะครับที่เกิดการทะเลาะกันเนี่ยแล้วก็โอ้โหต่อว่ากันแรงๆเนี่ยผมเข้าใจนะมันเป็นเรื่องปกติเนาะบางทีก็ต้องมีทะเลาะบ้างแต่ผมอยากจะให้ค่อยๆปรับนะครับแล้วก็ให้คุณเนี่ยให้กำลังใจเขาบ่อยๆว่าเขาเนี่ยทำได้สำคัญมากนะครับคุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวผู้ชายคนนั้นให้ได้ไม่ว่าเขาจะทำได้หรือทำไม่ได้ล้มแล้วล้มอีกมันไม่สำคัญเท่ากับว่า เขาลุกทุกครั้งที่เขาล้มและเขาจะลุกได้ยังไงครับ ถ้าเกิดคุณไปแบบต่อว่าเขาอ๋อสมน้ำหน้านั่นไงบอกแล้วไงว่าไม่ต้องไปทำเห็นไหมไม่เก่งเหมือนคนนั้นเห็นไหมไม่เก่งเหมือนคนนี้โอ๊ยไม่เหมือนคนนั้นหรอกทำไม่ได้หรอกนั่นคือคำตอกย้ำที่จะทำให้เขาจมลงไปเรื่อยๆและแน่นอนยุคนี้นะครับคนที่เป็นคู่กันเป็นคู่รักกันเนี่ยเรื่องของการเงินการงานก็มาอันดับต้นๆเลย คุณจะใช้ชีวิตคู่ได้ไงครับถ้าไม่มีเงินใช้จ่ายในต่อเดือนในต่อวันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณคอยผลักดันสนับสนุนเขาไปเรื่อยเนี่ยวันหนึ่งเขาก็จะไปถึงความสำเร็จได้อย่างแน่นอนผมกล้าฟันธงครับแต่คุณกล้าที่จะทำตัวเองคอยสนับสนุนเขาตลอดต่อไปหรือเปล่าครับกล้าที่จะไม่มีคำลบๆต่อไปหรือเปล่าครับถ้าคุณทำได้ผมก็เชื่อมั่นว่าชีวิตคู่ของคุณนั้นจะดีราบรื่นจะสมบูรณ์รวมถึงการเงินการงานก็จะดีด้วยถ้าเกิดคุณใช้สิ่งนี้ครับ